สวัสดีด้วยนะคะ วันนี้อยู่ในช่อง Stick PinAhri เช่นเคยนะก็วันนี้อยู่ในเกม Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดห้าจุดสอง นะ ก็วันนี้เราจะมาเก็บเกี่ยวผักกัน เราปลูกข้าวไว้ใช่ไหม เราก็ต้อง เก็บเกี่ยวผัก ซึ่งเราจะไปเอาอุปกรณ์ก่อน โอ้ประตู ประตูบ้านก็เปิดมาทิ้งไว้ ไม่มีตัวอะไรเข้าไปใช่ไหมเนี่ย บ้านเบิร์นยังไม่ได้สร้างใหม่เลย จะต้องเอาจอบไปด้วย จอบเสียม ไปขุดดิน แล้วก็จะสอนวิธีการปลูกผักด้วย ว่ามันปลูกยังไงสำหรับคนที่ทำไม่เป็น นะเอาดินเก็บ แล้วก็ใช้จอบอย่างเดียว ยังไม่ได้เพาะปลูก ไก่หรือปลูกอะไรเลย เพาะเลี้ยง วัววัวก็ยังไม่ได้เพาะเลี้ยงเลย โอเค อะไรมันจะมืดแล้วเหรอ มันเหมือนจะมืดเลยอะ โอเคนั้นก็ นี่นะคะ ผักที่เราปลูกไว้นะ จะมีทั้งแครอทมีทั้งข้าวโอ้พระอาทิตย์ตกแล้ว เราจะต้องเข้านอนก่อน โอ้น้องหิวข้าว หิวมากเลย ต้องหาอะไรกินสักละ เรามีไก่ทอดอยู่ไก่ย่าง อยู่ชั้นไหนนะชั้นนี้ อ่าใช่เราถูกแล้ว เอาเนื้อ กินเนื้อก่อน โอเค อิ่มละ เข้านอน ถามว่าทำไมบ้านนี้มันสร้างถึงได้เร็วเร็ว เดี๋ยวจะบอกการเทคนิคว่า ถ้าเราเล่นโหมดเอาชีวิตรอด เราสามารถเปลี่ยนโหมดสร้างสรรค์กับโหมดเอาชีวิตรอดได้สลับได้เรื่อยๆได้นะ ก็เดี๋ยวจะทำให้ดูหลังจาก เก็บผักเก็บเกี่ยวเสร็จ หรือจะบอกตอนนี้เลย บอกตอนนี้เลยแล้วกันนะ ขั้นแรกนะ ถ้าทุกคนขี้เกียจสร้างไอ้พวกเนี้ย พวกบล็อกทั้งหลายแหละนะ ให้กดตัวนี้ ตั้งค่า แล้วก็ให้กดตัวอันที่สองคืออันนี้ ที่มันสีเขียวๆ จากนั้นก็รอมันก่อนเพราะว่ามันช้า โอเค อันนี้มันก็จะไอตัวเกมนี่คือ จะมีโหมดเอาชีวิตรอดกับโหมดสร้างสรรค์นะ โหมดสร้างสรรค์ก็อยู่ข้างล่าง โหมดเอาชีวิตรอดอยู่ข้างบนนั่นที่ติ๊กไว้นะ แล้วก็กดโหมดสร้างสรรค์ นี่มันก็จะเปลี่ยนเป็นโหมดสร้างสรรค์นะ อ่าแล้วก็กดย้อนกลับไปแล้วก็กดอ่าและหัวใจกับไอหัวใจ หัวใจหรือเลือดเรากับ การหิวข้าวหรือการกินอาหารเนี่ยมันจะหายไปนะแล้วพวกของทั้งหมดนะ มันก็จะมีนี่นี่เห็นไหมทุกคน
โอ้ พี่จะทำไม่ได้เลยตรงนี้
แต่ถ้าเรา นี่อย่างเช่นนะเราเอาบล็อกอันเนี้ย
คือ
มา ปุ๊บ นี่แต่ถ้าเราอยากเล่นโหมดเอาชีวิตรอดนะแล้วก็เปลี่ยนได้เหมือนเดิมนะคือกดตั้งค่าแล้วก็กดตัว ตั้งค่าเกมแล้วก็กดไอ อันนี้โหมดสร้างสรรค์เปลี่ยนจากโหมดสร้างสรรค์กลายเป็นโหมดเอาชีวิตรอดนะกดตัวอันบนสุดนี่มันก็จะเปลี่ยน อ่าย้อนกลับไปนี่มันก็จะมีหัวใจกับกินอาหารขึ้นมานะ โอเค นั้นอย่าพูดทำอะไรดีกว่าไปเก็บผักดีกว่า ถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วทุกคน ปลูกไว้เป็นชาติชาติ เราจะเก็บตรงไหนดี เราจะไปเก็บตรงนู้นก่อน เก็บแครอทก่อน เสร็จแล้วเราก็ปลูกไว้เหมือนเดิม เอากูปลูกเฉย โอเคปลูกไว้ ปลูกไว้ปลูกแครอทไว้เหมือนเดิม เราจะเก็บแม่งให้หมดทุกแปลงเลย ตอนนี้เราได้แครอทมา ยี่สิบสามอันแล้วเด้อ ตรงนู้นเราตรงนี้ยังไม่ปลูกคือ เก็บไปเรื่อยๆโอ้
อุ้ย ติ๊ก เว้ย
อะไร
นั่น
เออเล่นไปคนเดียวไปเถอะนะ
แต่ว่าพี่เทต่อสู้กับมันได้
โอ้ถ้าเกิดมันเป็นอย่างเงี้ยเราก็ขุด
แต่ว่าพี่เทสู้แม่งนั้นไม่นะ
กลับเหมือนเดิม ใช้จอบ
หา อืม
นี่ ถ้ามันเป็นอย่างนี้เราก็รีบขุดแล้วก็รีบวาง อืม นี่คือข้าว นี่คือมันเราได้มันมาแล้ว
เห็นไหมนั่น
โอเคนั้นเก็บไปก่อนค่อยมาปลูกทีหลัง
ฉันจะเอง
ตอนแรกว่าเราจะไม่แคสเกมไหมคะเพราะว่ากลัวไม่มีคนดู แต่ว่าการติดตามการดูก็เดอะ การคอมเมนต์มันก็เยอะอยู่ พอสมควร โอเค แปลงนี้เราจะค่อยมาปลูกกันทีหลัง แต่สำหรับ ใน Minecraft หรือใน Minecraft ที่มันเป็นแบบ ตัว ตัวแบบ เล่นสำหรับเครื่องที่มันเบานะ ก็จะไม่สามารถปลูกพวกนี้ได้นะ แต่ปลูกได้แค่ว่าดอกไม้กับพวกต้นไม้เท่านั้นแหละ แต่ไม่สามารถปลูกผักได้ นี่คือเรื่องจริงนะ เราไม่ได้โกหก เพราะว่ามันไม่มีจอบ ต้องเล่น Minecraft ของแท้เท่านั้นนะ ถึงจะปลูกผักได้ อันนี้เราไม่ได้โหลดใน Play Store นะ เราโหลดมาจากใน YouTube นะ คือใน Play Store อะ ในกิกโทรศัพท์อะมันเยอะ ตั้งเป็นร้อยกว่ากิกอะ แล้วเราก็ต้องไปเสียเวลาไป ลบ ลบไฟล์ ลบวิดีโอ ลบเกมอะไรอย่างนั้นอะ เสียเวลาก็เลยโหลดแม่งในนั้นเลย มันง่ายดีกว่า
พี่ปิ่นพี่จะชอบอันนี้มากเลยนะ
โอ้ฝนตกแล้ว
เห็นไหม
เก็บมาให้หมด
ไหมเนี่ยปิ่น ที่ทะเลนี้มันน่าจะมีปลาหมึกยักษ์นะ
เออ
ว่าพี่เก็บแล้ว
เออ เออ เล่นคนเดียวไปเถอะ นี่คือ เราปลูกมันไว้ เราจะต้องเก็บเกี่ยวผักแล้วก็ปลูกผักกัน เซฟเบาๆเสียงได้ไหม ชอบเปิดเสียงดังจังเลยอ่ะ โอเค ตรงนี้เราเก็บเกี่ยวหมดแล้ว เหลือแค่ข้างบน
มันมันยังไม่มีปลาหมึกยักษ์นะ ปลาหมึกยักษ์ก็จะพูดแล้ว ยังไม่มา มันก็จะมาแล้ว นั่นไง ที่มันมาแล้ว เห็นไหม ทุกคนเขาไม่กลัว เขาชอบ ปลาหมึกยักษ์ เขากำลังเกาะอะไรอ่ะ ปลาหมึกยักษ์เขาบอกว่าอันตราย
เออ พอแล้วเองอย่าโม้เยอะจะได้ไหม
ใช่
พูดมากกว่า
นี่
คือน้องพูดมาก
เขาตัวนี้ก็
มากๆเลยนะทุกคนเพอเมื่อคืนนะ
แล้วเหมือนกับเขาจะ
เราก็จะดูหนังในโทรศัพท์ไม่แต่ไม่น้องพูดตลอดเลยอะจนเราไม่ไม่ได้ ฟังในหนังในโทรศัพท์เลยแม้แต่นิดเดียว
นี่ไงเรือสลัด
ไอเซมพูด
บ้านอยู่ข้างหลัง
หุบปากจะได้ไหม
เอ้าพูดถึงเรื่องปลาหมึกอยู่เนี่ย
นั่นแหละไม่ต้องพูดถึงได้ไหมรำคาญ พอจบ
โอ้แน่ใจว่าตัวนี้ไม่มีพิษ
โม้เก่งเหลือเกิน
เห็นไหมตัวนี้มีจริง มันคือ
เออมีจริงก็เรื่องของมึงเหอะ รำคาญแล้ว ไม่ต้องพูดให้ฟังได้ไหม
ได้
ได้ตลอดแหละ ด่าแม่งทุกคนให้เห็นเลย โอเค หมดแล้วบอแบนี่ยัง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 ต้องเก็บ
เห็นไหม
โอเคเมล็ดครบ
อันตราย
โอเคนั้นเราจะต้องเข้าบ้านก่อนเพราะว่าฝนตก
ยังเหลืออันนี้
แคทแม่งเกมยาวๆ
ก็เราก็ซื้อตัวของมันเลย
เราปลูก ไปแล้วบางส่วน
มีเหลือที่เป็นต้น ต่อไปทางดิ
โอ้ยมึงพอเหอะได้ไหม
ได้
โอ้ยพูดมากจริงๆ ได้ตลอดเลยแต่ โอเคนั้นเราจะ เก็บ วัตถุดิบก่อน โอ้โหวัตถุดิบก็เต็มละ โอเคนั้นเก็บฉันเก็บตรงนี้ มัน พออยู่
ตัวที่คือแส ไปหมดแล้ว
มันเล็ด
ไปทำไม
เมล็ดพออยู่
ไม่เล็กเนี่ย จะ
อันนี้เก็บไปใส่ตรงนี้เลย มันเก็บ แครอทน่าจะพอ ไม่น่าจะพออยู่ โอเค โอเค แล้วเราไปนอนก่อน น่าจะถึงกลางคืนแล้วล่ะ โอเค นอนละ โอเค ไหนดูซิ
ไปที่
อืม
ไป
มันน่าจะมีแค่นี้เนี่ย โอเค เราไปปลูกผักข้างล่างต่อแล้วเราจะบอกการวิธีการปลูกผัก โดยไม่ต้องทำเป็นแหล่งน้ำเหมือนของพวกชาวบ้านเลยแม้แต่นิดเดียว โอเค
โอ้ยเงียบเงียบหน่อยได้ไหม
กูจะแคสเกมเองอ่ะ พูดมาก กูทำช่อง YouTube อยู่
บ้านยักษ์อยู่
เหมือนกันแหละ ด่าน้องแม่งเลยฮะ คือโมโหมันไส้ อันนี้น่าจะเป็นแครอท ทีนั้นเราจะปลูกแครอทก่อน โอเค ถ้าเป็นมันเป็นอย่างนี้ก็ขุดดิน ปลูกแครอท
กำลัง
ปลูกแครอทตรงเนี้ย แถวนี้ปลูกแครอทให้หมด วิธีการพรวนดินนะ ให้ทุกคนใช้จอบเพชรนะ หรือจอบทอง หรือจอบเหล็กนะ แต่ว่าจอบไม้มันมันมันไม่น่าจะทำได้นะ เพราะเคยลองแล้ว เคยลองหรือเปล่าไม่เคยนะ
ไม่มีกู
แต่คิดว่ามันน่าจะทำไม่ได้
มา
หรือทำได้หรือเปล่าไม่รู้
ตอน
เพราะว่าเราไม่เคยปลูกผักในMinecraftเลย
มี
เพิ่งจะปลูกเป็นครั้งแรก ปลูกแครอทแม่งให้หมดเลย ปลูกแครอทให้หมด โอเคหมดแล้ว นั้นเราก็ปลูกข้าวต่อเลย เนี่ยถ้าดินมันเป็นอย่างเงี้ยให้ทุกคนใช้จอบพรวน นี่มันก็จะอย่างเงี้ย ถ้ามันเป็นเขียวๆอย่างงี้ก็เหมือนกันแหละ นี่ใช้จอบพรวนแบบนี้ แล้วก็ปลูกให้หมด โอ้ไม่ได้ โอเค ข้าวเริ่มโตละ โอ้ ตรงนี้เราจะ ตรงนี้เราพรวนเลย ปลูกข้าวให้หมด โอเค ข้าวหมดแล้วอ่ะ เรามีข้าวอีก พรวน เฮ้ย ตรงนี้เราก็พรวนได้เลย พรวนเลยแล้วกัน พรวนยาวๆ อืม ปลูกข้าวไว้ตรงนี้เลย เดี๋ยวเราจะปลูกข้าวไปแบบเงียบๆนะ อืม โอเค ได้แล้ว โอเค แต่ว่ามันเยอะเกินไปอะ โอเค ข้าวเริ่มโตแล้ว อ๋อ เหลือข้างบน ปลูกข้างบนด้วย ไม่ไม่ไม่ ปลูกข้าว ข้าวก็จะหมดละ แล้วก็ปลูกมันต่อ โอเค หมดแล้ว ปลูกมันต่อ นี่เราก็จะปลูกเป็นชั้นๆ อย่างสวยงาม แล้วเหลือตรงนู้นอีก อืม โอเค ปลูกได้ เหลืออยู่ประมาณ ยี่สิบสาม นะ แต่เราจะเอาให้หมด เอา โอ้เด้ง ครับ นั้นเราจะปลูกเพิ่มก่อน เอาให้แม่งหมดเลย นี่ตรงนี้
จะดูแลอุปกรณ์
ทุบตรงนี้ออกเพื่อปลูกเพิ่ม โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ขุด
โอ้
เฮ้ย ปลูกในนี้ได้ไหม โอ้ยได้ด้วย ปลูกไม่ตรงนี้เลย วัดหมดแล้ว
อันนี้มันเป็นเรือดำน้ำเนี่ย ที่จะไปเรียก
นั้นเราปลูกตรงนี้ยาวๆ
มันว่าเรือดำน้ำ ของพี่จะเป็นคันสีเขียว
โอ้โห จะหมดละ โอเค ตรงนี้ค่ะ โอเค แล้วเราจะไปเอาราว ไปเอารั้วเพิ่มที่บนที่บนบ้าน เราปลูกซะจนหมดเกลี้ยงเลย ราวรั้ว รั้วน่าจะอยู่แถวนี้ เราเก็บไว้ในนี้ โอเค เก็บไว้ในนี้จริงด้วย เอ่อ มีแต่สีส้มอะ เอาสีส้มไป
ยังไงเรือเรือดำน้ำจอด
โอ้สีนี้ สีนี้มี เก็บเก็บ โอเค แคสซะแม่งยาวเลย ขี้เกียจลงข้างล่างแล้ว
นี่เราไม่เคยคิดกันเนี่ย
โอเคเราจะปลูก ว่ายตก อุ้ยจะตกพระอาทิตย์จะตกดินแล้ว เคสแม่งซะยาวเลยฮะ
พวกนี้แหละที่เชฟไปตับแตกกับปลาหมึกยักษ์ทันที
อืม โอ๊ยหัวใจกู
เมื่อที่ฉันเห็นปลาหมึกยักษ์โอเบที่ฉันหายบูดทันที เอา
โอเค
บีเบอร์
สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะ ซึ่งเรา cast เกมยาวมากเลย ทั้งปลูกผักทั้งบอกเคล็ดลับการเอาชีวิตรอดกับโหมดสร้างสรรค์
เอาเลยนะ เอา
ก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย ขอตัวไปนอนก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย โอ้ทำงานสักเหนื่อยเลยวันนี้เรา นอนดีกว่า
บีเบอร์แล้วก็คือ พิกเกอร์